งานสองงานนะคะที่คุณทำเนี่ยแล้วเจริญรุ่งเรืองตลอดกาลหยกบอกว่ามันมีงานอยู่2งานนะคะก็คืองานหลักกับงานมายานั่นเองนะคะหลายๆคนนะคะไม่ทราบว่าตอนนี้กำลังทำงานอะไรอยู่นะคะหลายคนอาจจะเป็นนักบัญชีนักกฎหมายเป็นหมอเป็นทนายเป็นตำรวจเป็นทหารว่าท่านจะเป็นอาชีพอะไรหรือว่าทำงานอะไรนะคะที่เป็นงานตอนนี้นะคะหลายท่านอาจจะคิดว่าท่านเนี่ยทำงานหลักอยู่ต่างนะคะไม่ว่าจะทหารตำรวจบัญชีทนายการเงินครูหยกจะบอกว่าทุกอย่างที่ทำอยู่มันคืองานมายาทำไมล่ะเอาฉันทำงานหลักอยู่นะฉันทำงานประจำนะคะฉันทำงานหาเลี้ยงชีพนะคะจะบอกว่าฉันเป็นทำงานมายาได้ยังไงนะคะหยกบอกอย่างนี้นะคะว่างานมายาเนี่ยค่ะคืองานที่ หาเลี้ยงชีพนะคะหาปัจจัยสี่นะคะในการเลี้ยงดูตัวเองเลี้ยงดูครอบครัวพ่อแม่วันนี้นะคะเป็นงานที่หาปัจจัยสี่เนาะเป็นงานที่ไม่สามารถเอาไปได้คุณจะเจริญรุ่งเรืองมั่งคั่งมีเงินทองร่ำรวยร้อยล้านพันล้านสะสมทรัพย์สมบัติมากมายแค่ไหนมีบ้านหลังใหญ่โตมีรถสปอร์ตมีบ้านหลายหลังบ้านตากอากาศมีที่ดินเยอะแยะมากมายหรือมีทรัพย์สินเงินทองมากมายนะคะหยกบอกเลยว่าทุกอย่างเนี่ย มันก็กองเอาไว้นะคะหมดทั้งสิ้นไม่สามารถเอาไปได้นะคะมีแต่จิตวิญญาณเท่านั้นขนาดร่างกายของเรานะคะยังเอาไปไม่ได้เลยนะคะร่างกายอันสวยงามของเราที่ทนุถนอมบำรุงบำเรอเนี่ย เรายังเอาไปไม่ได้คนรักของเราเรายังเอาไปไม่ได้นะคะทรัพย์สินเงินทองก็เอาไปไม่ได้ก็ต้องกองเอาไว้ส่วนงานหลักค่ะงานหลักเนี่ยเป็นงานที่สำคัญมากๆมันเป็นงานของการเกิดมาเป็นมนุษย์ทุกคนนะคะมากๆเลยก็คือว่าถ้าเราทำไว้เราสั่งสมให้ความสำคัญกับงานหลักเนี่ยมันคืองานที่มันติดตัวเราไปได้แล้วทำให้จิตวิญญาณของเราเนี่ยสูงขึ้นนะคะงานนั้นก็คืองานขัดเกลากิเลสนะคะงานกิเลสงานที่รู้ว่าชีวิตเนี้ยคุณเกิดมาเพื่ออะไรคุณเกิดมาเนี่ยมีอะไรติดมาบ้างนะคะ
ที่สำคัญ เกากิเลส
มีอะไรติดมาบ้างเนี่ยหยกไม่ได้หมายถึงว่าทรัพย์สินเงินทองมรดกของพ่อแม่นะคะมีอะไรติดมาบ้างก็คือเราอาจจะมีทั้งบุญนะคะมีทั้งบาปมีทั้งสิ่งที่เราต้องแก้ไขมีทั้งรหัสวิบากกรรมต่างๆที่มันอาจจะติดมาแล้วเราอาจจะสั่งสมมาจากชาติก่อนๆนะคะเป็นงานที่เราจะต้องขัดเกลาค่ะถ้าเรารู้เราตื่นรู้เมื่อไหร่ว่าเราเกิดมาพร้อมกับโมหะนะคะเกิดมาพร้อมกับโทสะเกิดมาพร้อมกับความโลภนะคะถ้าเรามีสิ่งไหนที่มันเป็นกิเลสมีสิ่งไหนที่เราจะต้องขัดเกลากิเลสมีสิ่งไหนที่เราจะต้องพัฒนาจิตวิญญาณยกระดับจิตวิญญาณของเราเนี่ยให้สูงขึ้นนะคะ อันนี้คืองานหลักต่างหากค่ะเพราะว่า มันเป็นงานที่มันเอาไปได้มันเป็นงานที่คุณตายแล้วอ่ะมันไม่สูญสิ้นนะคะมันจะติดตามจิตวิญญาณของคุณไปตลอดทุกภพทุกชาตินะคะแล้วถ้าคุณแก้ไขรหัสในชาตินี้ได้เนี่ยเท่ากับว่าคุณไม่เสียชาติเกิดเท่ากับว่าชาติหน้านะคะคุณก็จะเจริญเติบโตเจริญขึ้นคุณจะไม่ต้องกลับมาแก้ไขข้อที่เป็นรหัสของคุณอีกแล้วนะคะดังนั้นเนี่ยถ้าคุณรู้นะคะถ้าคุณตื่นรู้เมื่อไหร่ว่าคุณเนี่ยมีอะไรที่ต้องขัดเกลานะคะมีสิ่งไหนที่คุณยังไม่เอาไหนอาจจะเป็นคนที่แบบจิตใจอ่อนแอทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จแล้วก็โทษบ่นอ้างโทษสิ่งแวดล้อมโทษว่าพ่อแม่เกิดมาจนโทษว่าคนนั้นโกงโทษว่าคนนี้ เอาเปรียบนะคะแล้ว ทำยังไงล่ะทำยังไงคุณถึงจะรู้ว่าคุณเนี่ย ยังขาดอะไรคุณถึงจะรู้ว่าคุณมีกิเลสตัวไหนติดมาคุณถึงจะรู้ว่าคุณจะขัดเกลาตัวไหนนะคะหยกบอกเลยว่าทุกคนก็ไม่ได้มีใครดีพร้อมไปหมดทุกอย่างอย่างตัวหยกเองเนี่ยก็ไม่ใช่คน perfect หรือว่าเป็นคนที่ มี wisdom มีความฉลาดมีภาวะความฉลาดทางอารมณ์หรือว่าเป็นคนดี perfect สมบูรณ์เพียบพร้อมนะคะคนเนี่ยจะต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่ติดตัวมาที่แบบเป็นรหัสกรรมที่ต้องเกิดทำให้เราเกิดความทุกข์นะคะซึ่งมันเป็นธรรมดาอยู่แล้วค่ะคนเราอะค่ะ มนุษย์อะมันเกิดมาพร้อมกับความทุกข์อยู่แล้วอะเพราะว่าถ้าไม่ทุกข์ก็คงไม่ต้องเกิดเนี่ยกายเราก็เป็นกองทุกข์ทั้งนั้นนะคะคุณจะต้อง บาดเจ็บคุณจะต้องมีความทุกข์ทรมานคุณจะต้องมีความพัดพรากเสียอกเสียใจไม่ได้ในสิ่งที่ต้องการนะคะ แบบนี้นะคะมันคือสิ่งที่คุณจะต้องเรียนรู้คุณจะต้องพัฒนาจิตวิญญาณคุณจะต้องทำยังไงให้คุณรู้ทำยังไงให้คุณตื่นรู้ได้ก็คือหลักของพระพุทธเจ้าเลยนะคะฟังธรรมค่ะฟังธรรมธรรมะที่พระพุทธเจ้าสอนและปฏิบัตินะคะปฏิบัติสวดมนต์นั่งสมาธิสมาธิเนี่ยหยกบอกว่าไม่ใช่ว่าสมาธิเพื่อความร่ำรวยนะคะหลายคนเข้าใจผิดว่านั่งสมาธิเนี่ยสมาธิต้องนั่งทุกวันนะคะแล้วคุณจะสำเร็จคุณจะร่ำรวยคุณจะเป็นมหาเศรษฐีนู่นนี่นั่นนะคะหยกบอกเลยว่าทำความดีก็คือการบำเพ็ญก็คือการบำเพ็ญแยกออกจากกันนะคะ คุณอย่าทำเพื่อว่าหวังผลว่าจะรวยอย่าทำเพื่อ หวังผลว่าโปรเจกต์100 ล้านพันล้านของฉันจะสำเร็จฉันจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จแบบนี้มันมีเงื่อนไขมันมีเงื่อนไขของการทำความดีมันก็ไม่บริสุทธิ์แล้วอะค่ะหลักของพระพุทธเจ้าสอนเนี่ยทำเพื่อความบริสุทธิ์เพื่อให้จิตบริสุทธิ์เพื่อ เวลาที่เรานั่งสมาธิแล้วเราจิตบริสุทธิ์ ไม่คิดไปในเรื่องของอนาคตไม่โศกเศร้าหรือร่ำพึงรำพันถึงอดีตที่ผ่านมาแล้วนะคะเราอยู่กับปัจจุบันอยู่กับลมหายใจในปัจจุบันเนี่ยมันคือการที่เรา สั่งสมบุญบารมีและช่วงเวลานั้นที่เราสงบที่เราอยู่กับปัจจุบันอยู่กับลมหายใจของเราเข้าออกตื่นรู้ เย็นร้อนอ่อนหนาวรู้เนี่ยมันคือช่วงเวลาที่เกิดบุญกุศลเพราะอะไรคะเพราะว่าปกติมนุษย์เราอะ มักจะคิดถึงอดีตและอนาคตใช่ไหมคะคนเราเนี่ยจะมักจะคิดถึงแต่กิเลสนะคะรักโลภโกรธหลงต้องความต้องการนะคะความต้องการสำเร็จความต้องการความรักอยากให้เขามารักเรานะคะเกิดโทสะอะไรต่างๆนานาฟุ้งซ่านขึ้นมาอยู่บนหัวของเรานะคะดังนั้นเนี่ยการที่ พระพุทธเจ้าสอนนะคะให้อยู่กับปัจจุบันทำสมาธิก็เพื่อสิ่งนี้นั่นเองนะคะเพื่อไม่ให้จิตเราเนี่ย ไปฟุ้งซ่านอยู่กับอดีตอนาคตแล้วก็กิเลสทั้งหลายทั้งปวงนะคะการที่เรามีสมาธิแล้วสงบได้เนี่ยมันคือบุญกุศลที่สามารถทำให้เราตื่นได้ทำให้เรารู้ว่าเฮ้ย เราเป็นคนแบบนี้นี่เองนะคะ ความสงบใจเนี่ยมันจะทำให้เรารู้ว่าตัวเราอ่ะมันไม่ใช่คนดีนักหนาอะไรเลยนะคะ ตอนที่เราไม่ทำสมาธิตอนที่เราไม่ได้ปฏิบัติอ่ะเราจะคิดว่าเราจะอวยตัวเองเราจะเข้าข้างตัวเองตลอดนะคะว่าเราเป็นคนดีนู่นนี่นั่นเราทำดีแล้วอย่างเนี่ยจะเข้าข้างตัวเองในธรรมชาติของมนุษย์อ่ะแต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเราหยุดคิดแล้วเราปฏิบัตินะคะแล้วเข้ามาดูใจตัวเองเนี่ย เราจะรู้เลยเราจะรู้สึกเลยว่าเฮ้ยเราอ่ะยังมีกิเลสตัวนั้นนะเรายังมีโทสะนะเรายังมีโมหะเรายังมีความรัก โลภโกรธหลงเยอะมากมายแล้วก็ฟุ้งซ่านไม่เคยสงบเลยไม่จิตเราไม่เคยสงบเลยนะคะ สิ่งเหล่านี้แหละค่ะมันทำให้ถ้าเราทำได้ถ้าเราสงบใจได้เนี่ยเราจะตื่นรู้ว่าเราอ่ะมีสิ่งไหนที่ต้องขัดเกลานะคะแล้วถ้าเราขัดเกลาได้เนี่ยความ สิ่งนี้มันคือการพัฒนานะคะยกระดับจิตวิญญาณของเราเนี่ยให้ติดตัวไปทุกภพทุกชาติไม่ใช่เพียงแต่เจริญรุ่งเรืองในชาตินี้นะคะและไม่ใช่ทำเพื่อวัตถุเงินทองด้วยเพราะว่าอะไรเพราะว่าคนเราอ่ะเกิดมานะคะไม่มีใครบอกได้เลยนะคะว่าคุณ อายุเท่านี้อายุ30อ่ะ จะไปก่อนคนอายุ70หรือเปล่าไม่มีใครบอกได้เลยว่าเด็กอายุ5ขวบอ่ะจะอายุยืนกว่าคนอายุ60 70 80นะคะมันไม่มีอะไรแน่นอนเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยความไม่ประมาทในชีวิตอ่ะคือสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วนะคะที่สำคัญ2งานเนี่ยที่คุณเนี่ยต้องทำคู่กันไปคุณถึงจะเจริญรุ่งเรืองไปตลอดกาลไม่ใช่แค่ชาตินี้นะคะแล้ว ต้องทำคู่กันไปถึงแม้ว่า คุณจะยังไม่ประสบความสำเร็จคุณก็ต้องทำนะคะคุณอย่ารอให้คุณแบบมีความพร้อมก่อนคุณถึงจะปฏิบัตินะคะมันไม่ใช่เรื่องไกลตัวมันไม่ใช่เรื่องของคนแก่มันไม่ใช่เรื่องของคนเกษียณ มีความพร้อมความสมบูรณ์ความร่ำรวยนะคะแต่มันเป็นหน้าที่ของทุกคนนะคะหน้าที่ของทุกคนที่ต้องทำงานหลัก แล้วทำงานมายาคู่กันไปเพื่อปัจจัยสี่นะคะแต่งานหลักเนี่ยมันทิ้งไม่ได้เพราะว่าทิ้งเมื่อไหร่นะคะคุณบุญหมดเมื่อไหร่เนี่ยบางทีเนี่ยมันก็ทำให้คุณเจออุปสรรคนู่นนี่นั่นนะคะแล้วก็หาทางออกไม่ได้แล้วก็ไม่เข้าใจเหตุผลว่าฉันทำดีแล้วฉันก็ขยันฉันก็เป็นคนดีนะคะแต่ว่าทำไม ชีวิตฉันถึงเจอสิ่งที่ไม่ดีทำไมชีวิตฉันถึง ไม่ประสบความสำเร็จทำไมชีวิตฉันถึงไม่มีความสุขทำไมความรักของฉันถึงบกพร่องทำไมถึงมีแต่คนเข้ามาเอาเปรียบอะไรต่างๆนานานะคะ หยกบอกเลยว่าแต่ละชีวิตแต่ละคนเนี่ยก็มีรหัสของแต่ละคนแตกต่างกันไปนะคะ ไม่มีใครบอกได้ว่าคนที่เกิดมาในท้องพ่อท้องแม่ที่มีทรัพย์สมบัติมีความร่ำรวยแล้วเขาจะมีความสุขไม่มีใครบอกได้ว่าคนที่มีตำแหน่งสูงในหน้าที่การงานมีรายได้เป็นแสนเป็นล้านเนี่ยเขาจะไม่หยิบปืนมายิงตัวตายไม่มีใครบอกได้ว่าผู้หญิงที่สวยเกิดมาในครอบครัวที่ร่ำรวยเนี่ยจะไม่กระโดดตึกตายเพราะผิดหวังในความรัก ไม่มีใครบอกได้ว่าคนที่อยู่ในขับรถเบนซ์นะคะลงออกมาจากรถเบนซ์เนี่ย เบื้องหลังของการนั่งอยู่บนรถเบนซ์เนี่ย ทะเลาะกันนะคะสามีภรรยาทะเลาะกันแทบจะฆ่ากันตายในรถเบนซ์นะคะสิ่งสำคัญที่สุดเลยอ่ะก็คือความสุขค่ะความที่เรา รู้ว่าเราเกิดมาเพื่ออะไรเรารู้ว่าสิ่งที่สำคัญจริงๆในชีวิตอ่ะไม่ใช่แค่เรื่องงานเงินนะคะไม่ใช่แค่เรื่องความรักนะคะแต่มันคือความบริสุทธิ์ในการบำเพ็ญนะคะความรักโอเคสำคัญนะคะความรักรักแบบว่าบริสุทธิ์รักพ่อแม่ รักพี่รักน้องรักลูกนะก็ต้องรักในแบบที่ถูกต้องนะคะไม่ใช่รักสนับสนุนนะคะว่า พ่อแม่อยากเล่นไพ่สนับสนุนให้พ่อแม่ไปเล่นไพ่นะคะ ลูกนะคะอยากกินเหล้าก็ซื้อเหล้ามาให้ลูกดื่มนะคะเพราะว่าเรารักเขาแบบนี้ไม่ใช่นะคะแบบนี้คือเป็นรักแบบโมหะเป็นกิเลสทั้งนั้นนะคะแต่ถ้าเรารักจริงเรารักด้วยความบริสุทธิ์เนี่ยเราจะไม่หวังผลตอบแทนว่าเขาจะต้อง เห็นดีด้วยกับเราเขาจะต้องรักเรากลับมาเราจะต้องรักความถูกต้องนะคะเราจะต้องให้สิ่งที่ดีเราจะต้องบอกพ่อแม่ของเราว่าเฮ้ยบุญกุศลมันมีจริงนะบาปบุญคุณโทษสวรรค์นรกมันมีจริงนะคะ เราพาคุณพ่อคุณแม่ชวนกันสวดมนต์ทำสมาธิชวนกันให้คิดแต่ในเรื่องของดีๆไม่นินทาไม่เสียเวลาไปกับเรื่องไร้สาระนะคะไม่ทำในสิ่งที่ มันเป็นบาปหรือเป็นกิเลสก่อเพิ่มพูนขึ้นไปอีกเนี่ยอันนี้คือความรักที่บริสุทธิ์นะคะถึงตอนแรกเขาอาจจะรู้สึกว่าเราขัดใจนะคะแต่ว่าเชื่อเถอะเนี่ยมันคือความรักที่บริสุทธิ์แล้วมันเป็นการบำเพ็ญในชาตินี้ของเราจริงๆนะคะก็หยกขอฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะว่างานหลักนะคะกับงานมายานะคะคุณต้องทำคู่กันไปทำงานหลักให้มากนะคะงานมายาเนี่ยเพื่อ ปัจจัยสี่นะคะเพื่อปัจจัยสี่ถ้าทำคู่กันไปได้อะ ยังไงก็เจริญรุ่งเรืองตลอดกาล